ให้สามคำคุ้มค่ารวดเร็วและสุดยอดค่ะ
เย้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเอา
เพราะมันเป็นห้องแรกของพี่ไง
ครับ
พี่ก็พี่ก็กลัวเนอะเพราะว่าเหมือนเราเราไม่รู้อะไรเลยอะจริงๆก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าไม่เคยคิดจะลงทุนในอสังหาเลยที่น้องก็ให้ข้อมูลเยอะ จนพี่รู้สึกว่าเออลองลองลองก็ดีนะ จะได้เป็นประสบการณ์ของเรา พี่ก็หามาพักใหญ่แล้วเนาะแต่วันที่ตัดสินใจห้องคุณก้อยเนี่ยพี่ต้องบอกว่าพี่ตัดสินใจทันที คือพี่ก็แวบแรกต้องบอกว่าพี่ก็กลัวเนาะเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ไงว่าเราเพิ่งรู้จักกัน แต่พอเห็นเออน้องเขาก็ดูน่าเชื่อถือดีอะทั้งน้องทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั้งน้องชลีแล้วก็น้องก้อยอะไรอย่างเงี้ย ห้องห้องก็แต่งสวยมากด้วย ห้องก็แต่งสวยมาก คือพี่ซื้อลงทุน เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าถ้าฝากเงินกับธนาคารแล้วเนี่ยมันได้ผลตอบแทนน้อย
ครับ
ก็เลยอยากจะลองลงทุนในอสังหาดูบ้าง กระจายความเสี่ยงอะค่ะ
อืมครับจริงๆพี่ก็มองว่ายิวสักหกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคใช่ไหมสำหรับพี่
ใช่ค่ะหกถึงเจ็ดที่พี่อยากได้คือเจ็ดแต่เจ็ดน่าจะค่อนข้างหายากพี่ก็เลยว่า
หกถึงเจ็ดเนอะแล้วอันนี้ปรากฏว่าได้มาจริงๆนี่เกินคาดเลยใช่ไหมครับพี่ใหม่
เกินเกินคาด เพราะว่าตกที่ลองคำนวณก็เจ็ดกว่าเลย
ถ้าถ้าเกิดไม่หักส่วนกลางมันได้แปดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ แต่ส่วนกลางพี่หักออกเพราะว่าพี่อะ
มันเหลือสักเจ็ดเท่าไหร่นะพี่
ประมาณน่าจะตอนนี้นะเจ็ดจุดห้าได้ค่ะ
เจ็ดจุดห้าโอ้โห
ตอบโจทย์พี่พอดีว่าอายิวพี่อยากได้ประมาณเจ็ดพี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ทุกเรื่องนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ให้ข้อมูลโครงการก็เรื่องของการทำสัญญาเรื่องของเอ่อการหาผู้เช่าให้ คือพี่ชอบตรงที่มันไม่ต้องรอคนเช่า พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็มีคนเช่าเข้าเลยทันใจมาก <laughs> ไวเกินคาดต้องสวิตได้แบบสิบเต็มสิบแล้วกันค่ะ
แล้วแล้วค่าเช่าที่ได้มานี่มันเป็นยังไงฮะเมื่อเทียบกับที่ตกลงไว้แต่แรกอะครับ
จริงๆ เราตกลงกันที่หมื่นหนึ่ง
หมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งขึ้นไปใช่ไหมอย่างน้อยต้องได้หมื่นหนึ่งพันต่อเดือน
แต่ว่าน้องก้อย ใช่ค่ะ อ่า อย่างน้อยต้องได้แต่น้องก็ให้เกินมาอีก
ได้จริงเท่าไหร่ครับ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
โอ้โหว้าวไหมครับพี่
ว้าว ถ้าเกิดมีห้องยิวประมาณนี้ พี่ก็ยังสนใจ ก็แนะนำพี่มาได้ ให้สามคำคุ้มค่ารวดเร็วและสุดยอดค่ะ
เย้